สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีตอนแรงๆพี่น้องครับ มื้อนี้พี่จ่าก็อยู่นากับยายจอยครับ กำลังกะสิเอางัวเข้าคอกนะครับงัวพี่จ่าครับ ก็เลยนะครับ สิพาพี่น้องนะครับมาเบิ่งงัวแม่ลูกโคมนี่ครับพี่น้องครับ อุ้ย เป็นงัวไทยครับลูกตัวเถิกครับพี่น้องครับงัวตัวนี้ครับ แม่ลูกโคมนี่ครับ ก็เลยมาเปิดช่วงค่ำๆอีกรอบนะครับอยู่บ้านสหกรณ์นิคมตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญครับ งัวตัวนี้ครับพี่น้องเมืองสีครับเป็นสีดำแดงเนาะยายจอย สีดำแดงครับแม่มันครับเป็นงัวไทยครับถ่ายสูง110ครับ ลูกตัวเถิกนะครับยายจอยเป็นเปิดครับแม่ลูกโคมนี่ครับ แม่ลูกโคมนี่เพิ่นเปิดไว้ 38,000 ต่อรองเลยครับ 38,000 นะครับต่อรองเลยครับงัวแม่ลูกโคมนี่ครับ น่าสนใจครับน่าสนใจจังเลยครับพี่น้องครับ เบิ่งความหนาของแม่มันครับ แม่เพิ่นเป็นงัวไทยครับท้ายสูง110ครับ เป็นงัวพุมพี่น้องครับ งัวพุมนี่เลี้ยงง่ายแห้ง นะครับอ้วนตับเลยพี่น้องมึงครับ ขนาดออกลูกมาก็ยังอ้วนอยู่บุ้ยครับ ยายจอยบอกมากหลายงัวนี่ครับเบิ่งหนาครับ งัวเป็นเครื่องดำครับดำแห้งพี่น้องครับ เครื่องดำแห้งเลยนะครับพี่น้อง งัวลูกสามครับแม่มันครับเคยมีลูกละสามตัวครับร่วมตัวหน่อยนี่พี่น้อง งัวเถิกครับลูกเพิ่นงามงามครับ ลูกเพิ่นอายุ1 เดือนครับพี่น้อง กำลังจะเข้า1 เดือนครับ งามงามพี่น้องครับมึงครับ แม่เพิ่นครับเคยมีลูกสามตัวครับนี่ตัวนี้ครับพี่น้อง งัวเครื่องดำนะครับเบิ่งหน้าตามันครับ อุ้ยปลายหูของหูสีดำครับหน้าตาติดดำติดโบดมากพี่น้องครับ แข้งขามันครับหุ่นดำบ่พี่น้องครับนมยังดำ กระดาษนมยังดำครับพี่น้องครับนมสีเต่าครับ งัวนี่ใสดีอยู่ครับกินหญ้าเก่งครับบ่ต้องห่วงครับ หนาตึบครับงัวตัวนี้ โอ้ยเบิ่งครับความหนา เบิ่งถ่ายครับขนาดออกลูกใหม่ๆได้พี่น้อง ตาดหลังกว้างๆครับหนาแห้งงัวตัวนี้ เป็นงัวไทยครับ ท้ายสูง110ครับพี่น้อง งัวเคยมีลูกแล้วสามตัวครับ เพิ่นเปิดแม่ลูกโคมนี่ครับ 38,000 ต่อรองเลยครับกับยายจอยนะครับ ยายจอยเพิ่นมักหลายพี่น้อง <laughs> งัวโคมนี่เพิ่นมาครับ หายากแห้ง หายากแห้งครับงัวพุ่มๆมันใหญ่จนมากหลายเพิ่นว่านะ เพราะว่ามันเลี้ยงง่ายงัวแบบนี้ครับมันจอยยาก งัวอ่างท้องใหญ่ๆดีครับ กินหญ้าเก่งเพิ่นว่าเจ้าของเก่ากินหญ้าเก่งแห้งครับ อุ้ยบ่จอยจังได๋ก็บ่จอยเนาะมึงเนี่ย เพจสีดำครับอ่ะเบิ่งลูกเพิ่นนำครับพี่น้อง ลูกกำลังสิเข้าเดือนนึงแล้วครับนี่ครับ ลูกเพิ่นครับจักหน่อยนะครับ จักหน่อยติดนมแม่นะครับกินหญ้าได้กินยังไงใหญ่เร็วนี่มันแข้งขาติครับ
ไม่เรื่อง
อุ้ยบือลึงมีอีกเบิ่งพี่น้องครับ เบิ่งบือลึงครับงวดนี่ จะออกบามันมาแล้วเนาะยายจอยเนาะ
บอกว่ามัน
ลูกเพิ่นครับ อายุสิเข้าเดือนหนึ่งครับ เบิ่งแข้งขาที่พี่น้องครับ แข้งขาใหญ่ๆลูกมันครับ ต่างบือลึงมีพร้อมนะครับเบิ่งเนี่ยครับ เบิ่งครับบือลึงมันครับลึกแล้วครับพี่น้องครับลูกเพิ่น สิได้บามันครับลูกเพิ่นอู้ให้ลูกงามครับงวดนี้ เป็นงวดไทยครับนี่ครับ ลูกเพิ่นงามครับลูกตัวเถิกครับพี่น้องครับ แข้งขาใหญ่ๆสิครับ งวดที่เขาเดือนนึงครับ จักน้อยนะครับเพิ่นกินนมเก่งนะครับจักน้อยนี่อุ้ย จักน้อยเพิ่นเต็มขึ้นมานี่งามมาลูกเพิ่นนี่เพิ่งได้บ่ถึงเดือนนะครับประมาณเดือนนึงครับ 38,000ต่อรองเลยครับงวดนี้ครับ ขวัญใจครับอุ้ย งัวไทยเฮาครับ งัวไทยเฮาเลี้ยงง่ายครับให้ลูกที่นะครับกินหญ้าเก่งบ่เลือกครับ ทนแดดทนฝนพี่น้องครับงัวไทยเฮาสุดยอดแล้วครับ เบิ่งถ่ายครับเพศสีดำเปิดครับงัวตีบ่ต้องห่วงครับ นมยังสีดำเลยนะพวงหางสีดำ
น้ำเปลือบ่ได้กินแล้ว
<laughs> ลำปีลำเปอบ่ได้กินยายจอยครับ งัวไทยเฮานะปุ้ยครับ ติดโบสถ์มานำแม่เพิ่นพี่น้อง ลูกสามนี่ครับตัวนี้ครับ อ่างทองใหญ่แห้งครับอ้วนตับเลยนะครับ งัวพุ่มๆที่ให้ลูกงามพี่น้องครับ ขนาดออกลูกมายังมาจอยครับครับ ยังอ้วนขนาดนี้พี่น้อง โอ้ยแน่นปึกเลยนะครับ ปึงลงรถมาครับผมครับรถ <laughs> ยายจอยก็เลยว่าเอ้ามาถ่ายครับมาถ่ายเหรียญน้ำคำๆพี่น้องครับ กามาอื่นไปพอจอยบนว่างเนาะ หนาตึบเลยงวดนี่ครับ 38,000ต่อรองเลยครับ นะครับผู้ใดชื่นชอบงวดไทยครับบ่ผิดหวังครับ เลี้ยงง่ายแน่นอนครับอ้วนๆทีครับ บ่ต้องย่านว่ามันจอยบ่ต้องไปคุ้นยากครับ มือละลักสองลักก็อิ่มครับงวดไทยเฮานะครับ ขาโถกขาถอนบ่มีครับส่วงสุดส่วงจมบ่มีครับประกันตำนี้ครับ เบิ่งกีบเล็บครับพี่น้องครับเบิ่งใกล้ๆครับ เอาจังสิง่ายในการตัดสินใจครับ นมสีเต่าสีดำครับ โคมนี่ครับ38,000ต่อรองเลยครับ ลูกได้บายได้ครับพี่น้องครับงัวไทยครับบู๊ย ลูกงามเนี่ยจอยครับลูกงามนะครับลูกจะออกบ้ามัน ลูกได้ เดือนหนึ่งประมาณเดือนหนึ่งครับพี่น้อง จังหน่อยเพิ่นกินนมแม่ได้หลายจังหน่อยอ้วนตับครับตรงไหนนี่ นมบ่ต้องห่วงแล้วให้นมดีครับลูกอ้วนๆให้ง้อแม่เพิ่นอ้วนสิ ง้อพุมใหญ่อ่างใหญ่ครับหนาเติบครับไทย เป็นเครื่องดำพร้อมครับดำปึ๊ดครับติดโบสถ์พร้อมพี่น้องครับ ลูกตัวผู้ครับ 38,000ต่อรองไหนครับ บรรยากาศช่วงค่ำๆครับพี่น้องครับผมจะม่อมแม่มมาล่ะ ยางมาแล้วจะม่อมแม่ม อยากเข่ากล้องน้ำมั่งนะ บรรยากาศค่ำๆครับพี่น้องครับลมก็แห้งๆครับอยู่แถวอำนาจครับ ลมเย็นก็มาแล้วพี่น้องครับ ก็ก่อไฟฟิงครับพี่น้องบรรยากาศบ้านเฮาครับสบายๆครับ โอ้ยหนาแห้งครับ กินหญ้าครับครับหาเล่มหญ้าครับ หญ้ากับบ่มีเลยครับพี่น้อง <laughs> เบิดแล้วนะครับหญ้าต้องบาดบิจานะครับ38,000ต่อรองเลยครับ งัวแม่ลูกโคมนี่ครับ พุ่นจะม่อมแม่มมากวนละอย่ามาเล่นกับน้อง อย่ามาเล่นกับน้องครับจะม่อมแม่มครับงัวพี่จานะครับ ผู้ใดสนใจก็โทรมาหายายจอยครับ แบ่งปันไปเลี้ยงครับงัวไทยครับพี่น้องครับ อ่างทองใหญ่ๆอ้วนๆสิครับ บ่ผิดหวังครับเลี้ยงง่ายครับจังซี่ครับ บ่ต้องย่านเนาะเพิ่นสิจอยนะครับให้ลูกงามแน่นอนครับง่วงสินะครับ เบิ่งลูกที่ละครับครับ ลูกอายุเดือนหนึ่งครับ หนาครับลูกเพิ่นก็ได้แข้งขาใหญ่กันครับ หลังเป็นหอมมาจอยลูกเพิ่นโอ้ครับเบิ่งครับหนากันลูกเพิ่นครับ จะม่อมแม่มมากวน พอดีละมีน้องมือนี่ <laughs> จะม่อมแม่มครับไอ้นั่น ง้อพิจาต้นใน6 เดือนต้นครับ มาหาน้องนะครับ ผู้ใดสนใจครับแม่ลูกโคมนี่ครับ โทรมาหายายจอยครับ มาแบ่งปันไปเลี้ยงพี่น้องครับ ผู้ใดสิว่าเบื้องหน้าคอกอะไรครับบ้านสหกรณ์นิคมตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญครับ ยายจอยเปิดราคาเบาๆครับ38,000นะครับต่อรองได้ครับแม่ลูกโคมนี่ครับ ลูกตัวเถิกครับแม่อ้วนๆหนาๆสิครับ แบ่งปันไปเลี้ยงพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้นะครับพี่จ้าก็มีง่วมาฝากพี่น้องนะครับ โคมหนึ่งครับพี่น้องก็รักษาสุขภาพเด้อพี่น้องครับอากาศก็หนาวแล้วนะครับ ดูแลรักษาสุขภาพนะครับ ลมเย็นว่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ พี่จ้าก็จะเอาง่วเขาคอกครับ มีมาฝากโคมหนึ่งครับสวัสดีครับ ฝากเฮียจอยเอาเขาคอกมานี่